สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับกันอยู่ในช่อง เอ้ย วันนี้ก็กลับกันอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้ว วันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชั่นของ วันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชั่นของอันนี้นะคะ เป็นเวอร์ชั่นของ Minecraft ที่ไม่ที่สมจริง แต่ว่าก็ไม่ได้สมจริงมากนะคะ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะ อ่ะ เสียงจะได้ไม่ดังเกินไปนะคะ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กัน อันนี้ก็จะเป็นดิน งั้น วันนี้เราขอตัดไม้ก่อนนะคะ ตัดไม้ก่อน ปบปบปบตัดไม้ตัดไม้ นี่นะคะ เราก็จะตัดไม้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรีบคราฟของก่อนที่จะมืดนะคะ เพราะว่าถ้ามืดแล้วเนี่ย มันจะอันนี้ไม่ได้อะเนาะ จะคราฟของไม่ได้ อู้มีถ้ำด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวลงไปสำรวจถ้ำนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราขอคราฟของก่อน นี่นะคะ skin เราก็จะเป็น skin ผู้ชายแบบนี้นะคะ เราจะคราฟแบบนี้ คราฟแบบนี้ครับ เป็นตัวคราฟหนึ่งอัน
ใครมาทำห้องเลอะเทอะจริงเลย
นี่หนึ่งอัน ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะคราฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วาง
ให้หนู
ไม้นี้สี่อัน คราฟเป็น
ตื่นยัง
อันนี้ก่อนนะคะ
ดีๆจ้ะแจงค่อยๆเก็บ
อันนี้ อันนี้ หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาดาบหนึ่งอันนะคะ แล้วอันนี้ครับไม้ อันนี้ก็ครับ ครับมานี้ได้อีกสิบเอ็ด อันนี้ เดี๋ยวเราขอไปตัดไม้เพิ่มก่อนนะคะ ตัดไม้เพิ่มก่อน โต๊ะครับอยู่นี่ใช่ไหม ขออภัยเสียงที่ออมแล้วก็อะไรพวก
บอกแล้ว
ไม่หลับเธอ เธอก็คงไม่จำ กุ๊กกุ๊กกูนะคะ ตอนนี้ที่ฉันฉัน อ่ะ ตัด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  เพราะว่าเราจะ craft เป็น pickaxe นะคะ craft pickaxe craft pickaxe ก่อน craft pickaxe ก่อน ไม้เอาเป็นแบบนี้หนึ่งอัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ก่อน
ยังไม่ลืมตาดีเลย
อ่า ขออภัยที่มีเสียงฝนค่ะ คือฝนตกมานะคะ เราจะลงถ้ำก่อน ที่ถ้ำมืดอะ เราจะลงมาเอาหินนะคะ จะได้มี หินใช้สักที อืม คือมันมืดมากๆอะ จะขึ้นไงวะเนี่ย นี้ ล็อกนี้ อืม อ่ะ ขึ้นได้แล้วนะคะ
รอบมันบอกว่าสองรอบ
เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะคะ เราจะขึ้นมา ขึ้นก่อน วาง อ่ะ คือเราก็จะเล่น Minecraft แบบนี้ไปเป็น อี พี อี พี นะคะทุกคน อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะคะ
ก็ประตูเวลาเปิดแล้วมันล้มลงก็ล้มใส่ขี้ไก่
pickaxe เหล็กหนึ่ง
แล้วกลับมาตะกี้
ดาบเหล็กหนึ่ง แล้วก็ แบบนี้
เวลาเปิดทีไรอะล้มตลอดอะล้มไปใส่ขี้ไก่กองอยู่กับพื้นอะเสร็จแล้วมันก็มอดจับ
สี่ นี่นะคะ เรามีดาบเหล็กแล้วก็ pickaxe เหล็กแล้วนะคะ แต่ว่า
เวลามันจะเข้าจะออกแล้วน่ะมันก็แบบเดี๋ยวก็ถูเดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็พลิกแล้วก็
เราต้องเอาท็อตก่อนนะคะ เราไม่มีขวานตัดไม้
ถูทาอยู่นั่นแหละ
ใช้ pickaxe ตัดไม้ก่อนแล้วกัน
ประตูเปื้อนจะตาย ว่ามันไม่ได้มีเชือกอยู่ข้างบนไง เวลาเปิดทีนึงก็ตกเปะตกเปะตกเปะ
นะคะ ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย ก็ ใครที่เป็นมือใหม่ไม่เราไม่ต้องจำสูตร craft แล้วนะคะ คือสมัยนี้เนี่ยเกม Minecraft เขาปรับปรุงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบ
ไก่มันก็รู้ว่าตรงนั้นคือประตูนะมันก็ไปอออยู่กับตรงประตูรอตอนเช้า
ใครเป็นมือใหม่มาหัดเล่นเพิ่งมาเล่นเป็นมือใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่ต้องจำสูตร craft แล้วนะคะ ก็ดูมันจะ ฮะ ไม่มี
ไก่กำลังเขายัง
มันจะเป็นสูตร craft ให้เลยด้านข้างนะคะ
ของลุงรังลุงรัง ไก่ก็
มันจะเป็นสูตรให้ดู ตรงข้างๆนะคะ เวลาเราจะย้ายที่เราก็จะเอา ตัวค้าไปด้วยนะคะ ได้ไม้ละ นี่ สี่อัน ลืมเหล็ก ลืมหินลืมหินไปเอาหินก่อน เราจะต้อง ที่ตัดไม้แล้วก็ที่ขุดดินนะคะให้อาวุธครบมือเดี๋ยวเราจะทำเป็นของเพชร นะ แต่ว่าเธอก็คงไม่จำ ตอนเรียนถึงฉันฉันก็เจ็บ อันนี้ขึ้นไปขึ้นไป หินสองอันก็น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะ อันนี้หนึ่งแล้วก็ หนึ่ง นี้ สี่อัน เราไม่มีหินนะคะตอนนี้เราก็ต้องไปเอาหิน เอาหินก่อน เออไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาต้องเอาหินต้องเอาหิน อ่ะ อืม เจ้าหมาเด้เอาหมาเด้ก็มาดิวู้วู้ งัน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  นี้หนึ่ง แล้วก็ ขุดดินหนึ่ง นี่นะคะตอนนี้เราก็ได้ครบชุด แล้ว นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลย เดี๋ยวเราจะออกเดินทางก่อนเลยนะคะไป แต่ว่าเราเริ่มหิวแล้วอ่ะ เตาถ่านทำยังไงอ่ะ ทุกคนใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะเตาถ่านมันทำยังไงอ่ะ เตาถ่านทำยังไงคะทุกคน เตาถ่านทำยังไง บอกหน่อย อ่ะ เป็นทรายใช่ไหม โอเค ที่ขุดทราย ขุดทรายก่อนนะคะเพราะว่าทรายเนี่ยเขาบอกว่าเราจะเอาค้ามาเป็นกระจกเอาทรายไปเผาเนี่ยเป็นกระจกได้นะคะ จะขุดขุดทรายไปก่อน ทรายก็มีประโยชน์นะคะ ทรายมันมีประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะ แบบทำมาเป็นกระจกบ้านได้แต่ถ้าใครไม่ชอบบ้านที่มีกระจกก็ เอาพวกทรายเนี่ยไปทำเป็นบ้านก็ได้นะคะ ความรู้ นะคะ คือทรายเนี่ยมันแบบช่วยเราได้เยอะมากกว่าที่เราคิดอ่ะเออไม่ก็เอ้ย ไม่ได้ ต้นไม้บัง นี่ดอกไม้เอาดอกไม้ก่อน เอาดอกไม้ดอกไม้เนี่ยเขาบอกว่าจะเอาไป เพ้นอันนี้ได้นะคะ เพ้นเตียงอะไรพวกนี้นะ เก็บ ตอนนี้เราก็เก็บดอกไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ว่า เก็บดอกไม้ไปเรื่อยๆแหละ เก็บไปเรื่อยๆเอาไปเพ้นสีเตียง นะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปหาขนแกะเพราะเราได้ยินเสียงแกะอยู่แถวนี้นะคะเราจะต้องไปฆ่าแกะ เราจะได้เอามาทำเป็นเตียงนะคะ ก็เป็นมือใหม่อะแต่ว่าเล่นเป็นอะเพราะไปเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเขาเล่นกันแล้วก็เลยไปโหลดมาเล่นนะคะ เราอยู่ป่าดงดิบสีเขียวแล้วนะคะว้าวนี่ไงแกะเจอแกะแล้ว ทำเตียงกี่เตียงเดียว ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ขนแกะแล้วขนแกะขนแกะ คือแบบ เราต้องหาบ้านอยู่แล้วนะเฟ้ย ต้องหาบ้านอยู่แล้วนะ คือแบบถ้าไม่หาบ้านอยู่ก็คือ ซอมบี้แน่นอนจ้าแต่ว่าเราป้องกันซอมบี้ได้ไหม เดี๋ยวขึ้นก่อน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  กระโดดกระโดด กระโดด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 ทำไมมันลงยากจังวะ ขึ้นง่ายลงยากเนาะมันตกเนาะ ตก ตกนะคะ อืม ทุกคนคือเรา ตกน้ำตกน้ำหายใจก่อนหายใจโอเค วาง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  ให้เราขึ้นได้ โอ้กลัวจะขึ้นได้ คือมันมืดแล้วอะคือเรา แค่ เราตกน้ำอะ เราก็ใช้เวลาหนีไปแบบ ขึ้นแบบมาหลายแบบหลายชั่วโมงแล้วอะ นี่ นะคะมันมืดมากเลย เฮ้ยวัว หนี อ่ะ นี่ ขึ้น ขึ้นก่อน เดี๋ยวขึ้นเขาก่อนนะคะ อ่ะขึ้นมาบนนี้อุ้ยเล็ก อุ้ยเล็ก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  เล็กเล็กเล็กอุ้ยเล็กเล็ก อุ้ยทาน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 อุ้ยเอาไปเผากระจกนี่ว่า ไปเผาทรายได้ ทานเผาทรายนะคะ มันเป็นไฟ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเราจะขึ้นไงเนี่ย คือเรามีหินอย่างเยอะเลย แล้วเรา คือแล้วตอนนี้เราอยู่บนเขา ที่ตรงนั้น เราได้ยินเสียงแมงมุมอะ ตรงไหนมีลาวาเราก็จะต้องไปตรงนั้นนะคะ มันจะสว่าง ลาวาเนี่ยเหมือนกองไฟให้เรานะคะเพราะว่า มันจะสว่างมากๆเวลาเรามาเนี่ยแล้วพวก monster ก็จะมาตรงนี้เพราะว่า monster เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะชอบอยู่ตรงลาวาอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะทุกคนนี่ดูลาวาไม่อยากตกเลยอ่ะ เฮ้ย คืนนี้ก็ไปยาวๆค่ะคืนนี้ก็รอไปยาวๆนะคะ ก็คือเรามีแค่ขนแกะ หนึ่งอัน เต็มๆ เราเก็บ เดี๋ยวเราลองดูสิว่าเราคราฟเตียงได้ไหม อุ้ยอุ้ย skeleton โอ้ โอ้โอ้ แมงมุม โอ้โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยอย่าฆ่าฉัน โอ้โอ้ อย่ายิงอย่ายิงโอ้โอ้โอ้จะตายจะตายโอ้โอ้จะตาย โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  เจ็บ เจ็บจริงเลย โอ้ยเจ็บจริงๆ ขนแกะ โอ้ย เจ็บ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  โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ เราจะเข้าไป
อาศัยอยู่ไหนอะลูก มดจะเข้ายุงจะเข้า
โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บ อุ้ยเจ็บชะมัดเลย
อะไรมึงอ่ะกินไหน ไหน
ภาษา
แต่เหตุงานมีบางอย่างที่พิเศษต่อกัน
อยู่น่ะใต้โต๊ะ
หากเราทั้งคู่ยังฝืนชะตา มันอาจจะทำให้ทุกคนต้องเจ็บปวด
เจ็บมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วเราจะได้มันถึงเช้าได้ยังไงอ่ะ ตอนนั้น ต้องแอบนะคะไอ้ตัวนั้น ว่าถ้ามันเห็นเรา มันก็จะมาฆ่าเราเลยนะคะ แล้วมันก็ขึ้นที่สูงเพื่อโจมตีเรา
มันเอาน้ำอาบในห้องน้ำในห้องนู้นนะว่าไอ้ด้านมันอาบน้ำในห้องนอน
เสื้อที่ใส่อะ
แบบในห้องนะ มันก็จะแบบฆ่าเรานะคะ
ใส่มันเอาไปใส่มันอาบน้ำ เอาไปใส่ตะกร้าไปซักเจ๊ไอ้เต้มันก็ไปอาบน้ำนะ
คือเรากลัวมากๆเลยอะ อ่ะ ก็รอลุ้นกันไปนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี แบบ พรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปหาของใหม่ จะไปหาทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ จะต้อง save ไว้ แต่ save ยังไงก็ไม่รู้ นะคะ แต่ว่าเราต้องไปฆ่าแมงมุมให้ทุกคนดูก่อน เจ้าแมงมุม อย่ามาสิ มาสิ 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 แมงมุม เจ้าแมงมุมแกคิดว่าแกเป็นแมงมุมแล้วแกจะฆ่าฉันได้แล้วพี่ใยแมงมุม เราเอาใยมันมาทำเตียงได้นะคะ หรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ เรามีใยแมงมุม โต๊ะครับ เดี๋ยวนะคะ เราทำเป็นป้ายหน้าบ้านได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้คืออะไรอะ ทอดเหรอ หรือว่ามันคืออะไร มัน ทอดเหรอ อ๋อ ทอดทอดทอด เก็บทอดไว้ดีกว่า โอ๊ย เจ็บมาก โอ๊ย เจ็บหนักมากๆเลยอ่ะ โอ๊ย เจ็บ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  เจ็บที่สุดเลย เจ็บชะมัด เอ้ย งั้นถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะรอดกันหรือไม่ มาดูกัน ว้าว ว้าว บ๊ายบาย